เจ็ดสิบ ปีที่ผ่านมาเปลี่ยนอะไรไปบ้าง เปลี่ยนสูตรที่เลี้ยงดู
ต่อไปต้องทำเองแล้วนะ
เป็นสมบัติชิ้นสำคัญ
ใกล้เสร็จยังคะแม่ นี่จ้ะลูก
เปลี่ยนสิ่งที่ทำเพราะหน้าที่ เป็นสิ่งที่ยินดีทำด้วยความสุข
กะเพราอีกแล้ว
เปลี่ยนความธรรมดาที่คุ้นเคย เป็นความภูมิใจไม่รู้จบ แต่หนึ่งสิ่งที่ไม่เปลี่ยน คือภูเขาทองอยู่ตรงนั้นในทุกเรื่องราวของคุณตลอดมา กว่า เจ็ดสิบ ปีที่ทุกเรื่องราวสร้างเรื่องเรา ภูเขาทอง เพราะทุกจานมีเรื่องราว